ตอนสัตว์ประหลาดเรืองแสงที่แสนโหดร้าย
君にも見えるウルトラの星、遠く離れて地球に一人、怪獣退治に使命をかけて燃える街にあとわずか、轟く叫びを耳にして帰ってきたぞ帰ってきたぞ Ultraman。
พี่ครับ พี่ครับ โถ่เอ้ยไม่อยู่หรอกเหรอ ฮะและพาคารโลก ซานฟรานซิสโก ปานามา และแมกกาแลน เป็นประภาคารที่หายไปนี่เอง
ในหนึ่งอาทิตย์ตั้งแต่แอนตาร์กติกไปจนถึงแปซิฟิกตอนใต้ได้เกิดเหตุประหลาดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นคือเรือและประภาคารได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยภายในคืนเดียว รวมทั้งไม่มีพยานพบเห็นจึงทำให้ข่าวนี้เป็นที่หวาดผวากันทั่วโลก
โก ผมเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะแต่คุณต้องระวังให้ดี นอกจากนี้เรื่องนี้ไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ด้วย
เอาเป็นว่ารอให้หัวหน้ากลับมาแล้วค่อยปรึกษากันดีกว่า
บางทีนะ ไม่สิ ต้องไม่ผิดแน่
ฟังนะจิโร่ก็คือต้องใช้กระจกรับแสงอาทิตย์ตรงนี้ แล้วก็ทำให้ห้องมืด จากนั้นก็ให้แสงอาทิตย์ผ่านเข้ามาทางช่องนี้ จากนั้นก็ปรับมุมให้ได้60องศาที่ตรงกลางนี่ แล้วก็วางถุงที่ใส่น้ำลงไป โดยไม่ให้มีช่องนะ ทีนี้เราก็ได้ปริซึมที่ได้จากน้ำแล้ว เห็นไหมออกมาแล้ว
โอ้จริงๆด้วย
<laughs> ความต่างของคลื่นแสงนี่ทำให้เกิดเป็นสีแบบนี้ ตรงจุดที่เป็นสีม่วงตรงนี้คือคลื่นสั้น ส่วนจุดที่เป็นสีแดงคือคลื่นยาว และเมื่อทุกแสงนี้รวมกันจึงเป็นสีขาว
อ้าวทำอะไรกันอยู่ครับ
อ้าวไง
คุณก็อย่าเพิ่งเปิดไฟสิครับ
อ๋อคิดว่ากำลังนอนกลางวันกันอยู่อะ
เรากำลังทำการทดลองกันน่ะโดยใช้การน้ำทำปริซึม
ผมช่วยจิโร่ทำการบ้านอยู่นะครับ
โอ้ไม่เลวเลยนะ
เอาละทดลองจบแล้ว เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าปริซึมเนี่ยมันทำงานยังไงเอาละกลับไปห้องทำการบ้านซะนะ
เห็นเลนส์ของผมไหม
เมื่อกี้วางไว้แถวนั้นไม่ใช่เหรอ
งั้นเหรอครับ
คุณอิบุกิล่ะ
ไปประชุมหน่วยพิทักษ์โลกนะครับ
แสดงว่ายังไม่ได้บอกเขาสิ
ครับ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
โกหกชัดๆเลย เมื่อกี้ตอนคุยโทรศัพท์ฟังเหมือนมั่นใจมากเลยนี่
ครั้งแรกที่ขั้วโลกใต้เป็นเรือตรวจสภาพอากาศ ต่อมาเป็นเรือล่าปลาวาฬในทะเลอาซาไฮ จากนั้นก็ประภาคารก็หายไปเรื่อยๆ ที่นี่ ผมรู้สึกว่ามันกำลังมุ่งหน้ามาที่ญี่ปุ่นนะครับ
ดีที่เรามีงานด่วนเข้ามานะครับ <laughs> ผมกำลังอยากจะกลับบ้านอยู่พอดีเลยครับเนี่ย
อย่าบ่นไปหน่อยเลย บินให้ต่ำกว่านี้หน่อย
อ๋อครับ
สำหรับปัญหาเรื่องแหลมแมกกาแลนนี่ที่ประชุมกำหนดไว้ว่าให้ทุกประเทศช่วยกัน
แต่ว่า แถวนี้เราก็ตรวจกันจนทั่วแล้วนี่ครับไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเลยนี่
นี่ ตรงนั้นมีอะไรเหรอมีคนลอยอยู่ด้วย
หัวหน้าครับเขายังไม่ตายนี่ครับ คงเป็นกะลาสีเรือแน่ๆ
เอาละปล่อยเชือกกู้ภัยเลย
รับทราบจะสั่งไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้
ถ้าเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ เขาต้องได้เห็นอะไรบางอย่างแน่ ปีศาจสีขาว มันเป็นปีศาจกลายเป็นสีขาวแล้วก็ หายตัวไป
นี่คุณ จะดีๆไว้ครับจะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้วครับ
อ๋อ ตายแล้วสิ
มีอะไรเหรอ
ผมใส่น้ำร้อนลงไปแล้วแก้วแตกเลย
มันก็แน่อยู่แล้วล่ะ ถ้าเอาของร้อนใส่ที่เย็นมันจะเกิดอาการบิดเบี้ยว ทำการบ้านเสร็จหรือยังเนี่ยฮะ
ผมยังหาเลนส์ไม่เจอเลย
จิโร่ เดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกหน่อยนะ
ขอบคุณโกเหรอ
ไปกับสองคน
พาผมไปด้วยสิครับ
เราไปก็เกะกะเปล่าๆนะอยู่เฝ้าบ้านดีกว่ามั้ง
นะครับคุณโก นะ
ให้ผมไปคนเดียวก็ได้นะครับ
ไม่ได้หรอก ผมอยากลองไปดูด้วย ผมต้องไป
น่าเบื่อจัง
กลิ่นเหม็นไหม้เนี่ย
ฮะ
ฮะกำลังไหม้
ใครเอาเลนส์มาวางไว้ตรงนี้เนี่ย นี่ไงตัวการสำคัญเลยล่ะ
จิโร่ แสงมาเล่นกลให้ดูเนี่ยแสงน่ะเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตแต่ว่า ถ้ามันโฟกัสไปจุดเดียว ก็จะมีพลังทำลายที่มหาศาลเลยล่ะ
อ๋อ
กัปตันโกและซาคาตะนั้นมีลางสังหรณ์บางอย่างที่เหมือนกัน พวกเขาจึงขับรถมุ่งหน้าไปยังทะเลทางใต้ อีกด้านหนึ่งในเวลาเดียวกันที่โรงพยาบาลซึ่งรับกลาสีต่างชาติที่หน่วยแมทช่วยชีวิตไว้จากแปซิฟิกนั้น
ขอบใจมาก ฮะ
อ้าว
ว่าแล้วเชียว มีใครเห็นเขาออกไปบ้างหรือเปล่า
ไม่อะค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย ไม่มีใครออกจากห้องนี้นอกจากนางพยาบาลเท่านั้นเลยครับ
คงไม่ได้ออกทางหน้าต่างด้วยนะ เพราะมันล็อกอยู่นี่
คือฉันเห็นผู้ป่วยอยู่ๆก็ทุรนทุรายก็เลยรีบไปเรียกคุณหมอมานะคะ ใครจะไปคิดล่ะคะว่าผู้ป่วยขนาดนั้นจะหนีออกไปได้นะคะ
นี่มันอะไรเนี่ย
ดูเหมือนจะเป็นแก้วผลึกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อย่าแตะต้องมันนะครับ ผมจะขอไปวิเคราะห์ที่ห้องวิจัยก่อน จนกว่าจะถึงเวลานั้น ขอให้ปิดห้องนี้ไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
ฮะ อะไรกันเน่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
แปลกมาก ก็ใส่ผลึกนั่นลงไปแล้วนี่เนี่ย
ไม่แน่นะบางทีเนี่ยผลึกอาจจะระเหิดเป็นก๊าซไปแล้วนะครับ
หัวหน้าคะลองดับไฟในห้องดูสิคะ
ตกลงดับไฟสิ
ครับ
ฮะ มันจะเรืองแสงด้วย ผลึกนั่นยังอยู่ในนั้นนี่
ใช่แล้วค่ะ เพียงแต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเท่านั้นเองนะ
มองไม่เห็นเหรอ
น่าอะไร
สิ่งที่เป็นผลึกในตอนแรก มันค่อยๆระเหิดแล้วก็เล็กลงเรื่อยๆนะ
อ้าว หายไปแล้ว
มันหายไปหมดแล้ว คิดว่ามันสลายกลายเป็นแสงไปนะคะ
งั้นก็หมายความว่ากะลาสีต่างชาติที่เราช่วยไว้ก็
ด้วยสาเหตุบางอย่างทำให้ร่างกายเขา กลายเป็นเหมือนกับก้อนผลึก และเป็นแสงไปหมด
ไม่รู้ว่าจิโร่น่ะ จะกินอะไรหรือยัง
คงจะหากินเองได้นะครับ คุณสกตะ
นั่นมันอะไรเนี่ย
ไปดูเถอะครับ
มันมาจริงๆด้วย ลางสังหรณ์ของเราไม่ผิดจริงๆเลย
โอ้ยดีละ
เดี๋ยวก่อน ดูไปอีกพักหนึ่ง ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ผมจะติดต่อศูนย์แมทครับ
โอ้ ยอดไปเลยนั่นสัตว์ประหลาดแสงพริสมานี่นะ
นิโกครับ เรือศูนย์บัญชาการ เรือศูนย์บัญชาการ พบสัตว์ประหลาดแล้ว
จิโร่ จิโร่ นี่จิโร่ ลงมาเร็ว หนีเร็วเข้า
คุณสกตะเป็นอะไรไหมจิโร่คุง
โอ้
จิโร่คุงไฟฉายนั่นน่ะรีบโยนไฟฉายนั้นไปให้ไกลที่สุดเลย
เฮ้ย
คุณสกตะไปเอาอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอก แค่ไปซ้ำแผลเดิมเท่านั้นละรีบไปจากที่นี่ก่อนเถอะเร็วเข้า
ครับ รีบไปเร็วเข้ามา คุณสกตะไปกันก่อนนะครับผมจะอยู่ที่นี่เอง
ไม่ได้ผมคงขับรถไม่ได้
ลองขับดูสิครับเจโร่ขึ้นรถ คุณสกตะพยายามหน่อยนะครับ
ตกลง ผมจะลองดู
อย่าละคุณสกตะดับไฟก่อนครับ ดับไฟก่อนครับ ฮะเฮ้ย
หมอบลงเร็วหมอบลง หมอบลงสิ
ร้อนจัง
ฮะดับไฟเร็วเข้าเฮ้ย
เฮ้ย ยา
เจโร่คุง คุณสกตะเป็นอะไรไหมครับ
โอ้ โอ้ เกือบไม่รอดแล้วล่ะ เจ้านั่นล่ะ
ครับ พอฟ้าสาง มันก็หายไปเฉยเลยอ่ะ
มาช้าจริงๆเลย
ถึงเร็วกว่านี้ก็ทำอะไรมันไม่ได้ครับ เจ้านั่นร้ายกาจมาก มันไม่ใช่แค่วัตถุธรรมดาธรรมดาแต่เป็นวัตถุที่เกิดจากแสงมารวมตัวกันนะครับ มันเล่นงานจุดที่มีแสง ตอนกลางวันมันจะดูดแสงจากดวงอาทิตย์แต่ว่า พอตกดึกมันจะเล่นงานแสงไฟทุกชนิดเลย มันต้องเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของดวงอาทิตย์แน่ ความคิดของคุณสกตะถูกต้อง
อืม มันต้องถูกขังไว้ในขั้วโลกใต้เป็นเวลานาน และ เริ่มเคลื่อนไหวเมื่ออุณหภูมิดวงอาทิตย์สูงขึ้น
โดยมันจะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นแสงใช่ไหมคะ
เหมือนกับลำแสงเลเซอร์ขนาดยักษ์นะสิใช่ไหมครับ
เจ้านั่นมันกำลังหิวโหยนะครับ ไม่รู้จักคำว่าพอหรอก มันดูดซับแสงเพื่อเป็นอาวุธในการทำลาย และจะยิ่งต้องการแสงมากขึ้นอีก ที่ไม่ปรากฏตัวตอนกลางวันก็เพราะว่ากำลังสะสมแสงจากดวงอาทิตย์
เราต้องหาวิธีจัดการกับมันให้ได้
อันดับแรก เราต้องอย่าให้มีแสงในตอนกลางคืนเด็ดขาด
โลกเจริญแบบนี้คงไปไม่ได้หรอก สถานที่ต่างๆในตอนกลางคืนเนี่ยแสงไฟมีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์ไปซะแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ เราจำเป็นต้องทำแบบนั้นนะ
เราต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพราะทุกคนถ้าไม่ใจเย็นเนี่ย มันจะต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่
เข้าใจแล้วครับ เราต้องใจเย็นๆเอาไว้
เย็นเหรอเดี๋ยวก่อน ทำให้เย็นยังไงล่ะคะ
จริงด้วย เจ้านั่นมันเคยถูกขังอยู่ที่ขั้วโลกใต้มาแล้วนี่
ถ้าเราสามารถแช่แข็งมันได้สำเร็จ เราต้องหยุดเจ้าพริสมาได้แน่เลยล่ะค่ะ
และถ้าโชคดีนะ เราอาจจะทำลายมันได้อีกด้วย
แต่ว่าการทำแบบนั้น เราต้องทำให้อุณหภูมิต่ำลงถึง-273 องศาเชียวนะ
โอ้
อุณหภูมิติดลบ เราจะต้องหยุดมันเอาไว้ ต้องทำลายมันซะ
ครับนี่หน่วยแมทครับ ฮะ ว่าไงนะครับ ครับครับครับ หัวหน้าครับพริสมาโผล่ที่ชิโมตะและเล่นงานประภาคารอีกแล้วครับ
ในที่สุดก็โผล่ออกมา
ดีละออกปฏิบัติการกันเลย
ครับครับครับ ด้วยคำขอร้องของหน่วยแมททำให้ไฟทั่วเมืองโตเกียวถูกดับลงจนมืดไปหมด ที่เมืองแห่งความมืดในเมืองนี้กำลังมีการเตรียมแผนกำจัดสัตว์ประหลาดแสงพริสมากันอยู่นั่นเอง
เอาละ เริ่มได้แล้ว เราต้องอ่อยเหยื่อมันซะก่อน เพื่อล่อให้มันออกมา
โอเคทุกอย่างพร้อมแล้วครับ
เริ่มกระพริบไฟสนามได้ ฮะ ช่วย ฮะโถ่เอ้ย
มันมาแล้ว
อ๋ออยู่กระพริบไฟได้
เอาละ เริ่มตามแผนขั้นต่อไปได้
รับทราบ
ระเบิดไอเย็น ยิงได้ ดีมากปล่อยอีกชุดหนึ่ง ปล่อยอีกชุดหนึ่งเลย
บ้าชะมัดแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
ดีละเราต้องแยกกันโจมตีโกไปทางนู้น
ครับ ขืนเป็นแบบนี้ จะต้องกลับสภาพเดิมนะ จะทำยังไงดีอะ ฮะ จริงด้วยเราต้องทำตัวเล็กแล้วก็เข้าไปในตัวของมัน ซึ่งในตัวของมันนั้นน่ะ เฮ้ย
Ultraman เป็นอะไรไปอ่ะ หรือว่าถูกพริสมาดูดเข้าไปแล้ว
Ultraman ทำไมถึงทำอะไรไม่ได้เลย
แม้แต่ระเบิดไอเย็นยังทำอะไรมันไม่ได้เลย คงไม่ไหวแล้วล่ะ
พริสมามันเริ่มแย่แล้วอยู่ใกล้จะอันตราย ถอยออกห่างก่อน
แม้แต่เราเองก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว